โอเคครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ลืมแนะนำตัวนะฮะ ผมก็แบงค์เกมมิ่งทีวีนะฮะ เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมา เขาเรียกว่ายังไงดีอะสอน พับปืนกระดาษนะ โอเค อย่างแรกนะฮะ คุณต้องมีกระดาษก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวมา3แผ่นนะ โอเค ก็ขอฉีกแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะ ก็จะได้มาแล้ว3แผ่น ด้วยกันนะฮะ 1 2แล้วก็3นะ3แผ่น โอเค เราเก็บ2แผ่นนี้ไปก่อน เหลือเอามาแผ่นนี้นะ ให้ทุกคน ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมฮะ พับครึ่งนะฮะ พับครึ่ง โอเค ก็หลุดนิดนึงนะฮะ โอเค ก็ กางออกนะ ก็พับ อย่างนี้ อย่างนี้ฮะ ให้มันมาเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยมันก็จะพับแปออกได้